สวัสดีครับ พบกับช่องใครอวยกรูไม่อวย ในช่วงแซวข่าว 4 นาทีสำหรับวันนี้มีข่าวจากทีมดังย่านคลองเตยมาฝากกันครับ ว่าด้วยเรื่องลูกชายแม่แป้งอีกคน คือเบนจามินเจมส์เดวิดนั่นเองนะครับ ที่เริ่มออกอาการงอแง หลังจากที่ไม่มีโอกาสลงสนามมากนัก ตั้งแต่ย้ายเข้ามาในรังของสิงห์เจ้าท่า จนเจ้าตัวเริ่มทนไม่ไหว ต้องโทรไปหานายใหญ่ที่อ็อกฟอร์ดว่าต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสได้ลงสนาม ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้เลยครับผม บิ๊กเสือสำริดธนการจนสุด ประธานสโมสรอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดชาวไทย ได้เปิดเผยกับเพจบีบางปะกง ถึงอนาคตการค้าแข้งของเบนจามินเดวิดที่ปัจจุบันถูกยืมตัวจากอ็อกฟอร์ดมาค้าแข้งในไทยลีกกับสโมสรการท่าเรือ FC แต่ที่ผ่านมาแทบไม่มีโอกาสลงโชว์ฝีเท้าเลย เบนเดวิดได้โทรมาปรึกษาตน เพื่อขอย้ายทีมจากท่าเรือไปเล่นให้สโมสรอื่น ซึ่งตนได้คุยกับเขาว่านั่นไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องของฟุตบอลอาชีพ จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ที่ตนให้เบนย้ายจากอังกฤษมาเล่นที่เมืองไทย ก็เพื่อให้เขาได้มีโอกาสลงเล่น ไม่ต้องทนเป็นตัวสำรองที่อังกฤษ แต่ยังไงเจ้าตัวก็ต้องต่อสู้เพื่อยึดตัวจริงกับสิงห์เจ้าท่าให้ได้ โดยตนบอกเบนอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าเขามาเล่นไทยลีกแล้วดีไม่พอสำหรับท่าเรือ อนาคตอ็อกฟอร์ดก็จะไม่ดึงเขากลับเมืองผู้ดีอย่างแน่นอน เพราะนั่นหมายความว่าฝีเท้าของเจ้าตัวไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้บิ๊กเสือยังเผยถึงจุดอ่อนสำคัญของเบนเดวิดที่โค้ชอ็อกฟอร์ดทุกคนเห็นเหมือนกันคือ เจ้าตัวค่อนข้างเฉื่อยไม่ตื่นตัวทั้งตอนซ้อมและลงแข่ง ซึ่งผิดวิสัยของนักเตะอาชีพที่ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง ซึ่งตรงนี้แม้เจ้าตัวจะมีเทคนิคการเล่นและความสามารถเฉพาะตัวที่ดีอย่างไรโค้ชที่ไหนก็คงไม่เลือกเขาเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับสกอตต์คูเปอร์กุนซือการท่าเรือที่ได้พูดคุยกับตนว่าเห็นเหมือนกันว่าเจ้าตัวไม่ค่อยกระตือรือร้นอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นคงยากที่จะให้ลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ตนให้เบนไปเร่งปรับปรุงตัวเองโดยด่วนไม่งั้นคงยากที่จะมีโอกาสในอนาคต และเจ้าตัวก็เชื่อในคำแนะนำและรีบไปเร่งแก้ไขจุดอ่อนเรื่องนี้จนล่าสุด เขาได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองถึงครึ่งชั่วโมง นัดที่ท่าเรือบุกไปเสมอหนองบัวพิชยะ และทำผลงานได้น่าพอใจขึ้นก็หวังว่าเบนจะมุ่งมั่นต่อสู้ในถิ่นคลองเตยต่อไป เชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างน่าจะดีขึ้น และมีโอกาสกลับไปพิสูจน์ตัวเองในลีกอังกฤษอีกครั้ง เพราะเขาอายุยังไม่มากแค่ 21 ปีเท่านั้นเอง โดยวันที่ 2 ตุลาคมนี้ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานสิงห์เจ้าท่าได้ชวนให้ตนไปเชียร์ท่าเรือและเบนในการเปิดบ้านทำศึกบิ๊กแมตช์กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามแพทสเตเดียมในเวลา 6 โมงเย็นก็หวังว่าเขาจะได้มีโอกาสลงโชว์ฝีเท้าอีกครั้ง ก็พยายามต่อไปครับเบนจามินเจมส์เดวิดแต่พี่ว่าน้องเบนเล่นในไทยลีกเนี่ยดีแล้วนะครับ สบายก็สบายเงินเดือนก็เยอะ ไม่ต้องวิ่งมากนั่งสำรองเหมือนพี่ปุยสบายสบายจะตาย
ถ้าหากใครชอบคลิปสไตล์ช่องของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม